เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เราจะมาแจ้งข่าวหรือเป็นการอัปเดตข่าวนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย อัปเดตข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะคะ โดยเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยได้อัปเดตตารางงานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาวไร่อ้อยในวันนี้ 24 พฤศจิกายน 2568 โดยจะเริ่มเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมา จะมีการทำประชาพิจารณ์ราคาอ้อยขั้นต้น ปี 2568/69 โดยมีประเด็นสำคัญ เรื่องการขอแยกคำนวณราคาอ้อยรายเขต หากอ้างอิงราคาอ้อยจากเขตต่ำสุด จะส่งผลให้ราคาอ้อยขั้นต้นประกาศที่ 890 บาทต่อตัน จากสมมุติฐานนะคะ เช่น ราคาน้ำตาลต่างประเทศ อัตราแลกเปลี่ยนเงิน ผลผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยเป็นต้นที่นำมาคำนวณราคาอ้อย หลายเขตได้ประมาณ 1,000 บาทต่อตัน หากใช้ 890 บาทต่อตัน พี่น้องชาวไร่อ้อยจะขาดทุนไม่มีเงินทุนหมุนเวียน เพราะต้นทุนการจัดการอ้อย หรือ cost of production สูงกว่า 1,200 บาทต่อตัน ประเด็นราคาน้ำตาลทรายที่จำหน่ายในประเทศถูกกดราคาไว้ ด้วยเหตุผลที่ว่าทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อน จากข้อมูลสถิติการบริโภคน้ำตาลของคนไทยนะคะ อัตราประมาณ 30 กิโลกรัมต่อคนต่อปี หรือคิดเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเพียง 8 ถึง 10 บาทต่อเดือน โดยให้ชาวไร่อ้อยแบกภาระส่งผลต่อราคาอ้อยลดลงประมาณ 50 บาทต่อตัน อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาล สร้างงานสร้างอาชีพ สร้างเศรษฐกิจ สร้างความมั่นคงต่อชุมชน สร้างอุตสาหกรรมต่อเนื่องทั้งต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ อาทิ ปุ๋ย เครื่องมือเกษตร อาหาร เครื่องดื่มพลังงาน คนเกี่ยวข้อง ทั้งชาวไร่อ้อย คนตัดอ้อย คนขับรถบรรทุก คนงานโรงงานน้ำตาล รวมมากกว่า 5 ล้านคน นี่คืออัปเดตวันนี้จากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะ เพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยก็ได้อัปเดตการวางแผนเพื่อตัดอ้อยที่สุกแก่ครบอายุ โดยเลือกตัดแปลงอ้อยครบอายุ เช่น หากปลูกอ้อยเดือนมกราคม 2568 ก็ให้ตัดอ้อยในเดือนมกราคม หรือกุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้น เพื่อให้ความหวานอ้อยมากขึ้นตามอายุ เนื่องจากค่าความหวานอ้อยนะคะ ทุกๆ 1 CCS มีมูลค่ามากถึง 6% ของราคาอ้อย ค่าตัดและค่าบรรทุกอ้อยที่ความหวาน 8 หรือ 9 หรือ 10 หรือ 11 หรือ 12 หรือ 13 CCS จะเสียเงินเท่ากัน เพราะค่าจ้างจะคิดตามน้ำหนักอ้อย อ้อยหวาน 9 กับ 12 CCS มีความห่างกันถึง 3 CCS ส่งผลต่อรายได้ต่างกันประมาณ 150 บาทต่อตัน หากมีอ้อย 100 ตัน รายได้จะต่างกันถึง 15,000 บาท ตัดอ้อยในเดือนธันวาคม 2568 จำเป็นต้องเลือกแปลงที่ปลูกในช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2567 กรณีเป็นอ้อยตอก็เลือกตัดอ้อยที่มีการบำรุงต่อตั้งแต่เดือนธันวาคม 67 จึงจะเหมาะสมได้อ้อยครบอายุ 12 เดือนนะคะ การจัดลำดับตัดก่อนหลังเป็นเรื่องที่ต้องไม่มองข้ามยกเว้นการรื้ออ้อยเพื่อปลูกใหม่ หากปลูกอ้อยเดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายน 67 ถูกจัดลำดับตัดเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ 2569 อายุอ้อย 13 ถึง 14 เดือน มีความเสี่ยงที่อ้อยแก่ ความหวานเลยจุดสูงสุด เข้าสู่ช่วงความหวานถดถอยและสูญเสียน้ำหนัก กรณีนี้เสียหายมากเพราะรายได้ขาดหายไป ทั้งความหวานและน้ำหนัก พันธุ์อ้อยในประเทศไทยส่วนใหญ่ครบอายุเหมาะสมต่อการตัดเข้าหีบประมาณ 12-13 เดือน กรณีอ้อยออกดอก เป็นสัญญาณบอกถึงการต้องตัดถ้าปล่อยไว้ ดอกอ้อยร่วงโรยน้ำหนักและความหวานอ้อยจะถดถอยหรือในกรณีเป็นอ้อยพันธุ์เบา อายุการเก็บเกี่ยวอาจสั้นกว่า 12 เดือน นี่คืออัปเดตจากเพจ Facebook โรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทย ซึ่งได้อัปเดตไว้วันนี้ แล้วก็วันนี้แอดก็มาแจ้งข่าวให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้รับทราบกันนะคะ อัปเดตวันนี้ 24 พฤศจิกายน 2568